สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ 9 หน่วย หลบลมร้อน เรื่องการแต่งกายในฤดูร้อนและกิจกรรมในวันสงกรานต์ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆมาดูนะคะ ว่าการแต่งกายในฤดูร้อนเขาแต่งกันแบบไหน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันค่ะ 1นะคะเด็กๆ เราก็จะเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่บางเบา โปร่ง สบาย เช่น ใส่เสื้อยืดแขนสั้น หรือใส่เสื้อกล้ามนั่นเองค่ะ 2นะคะ เราก็จะเลือกสวมใส่กางเกงหรือกระโปรงที่สบาย ไม่ยาวจนเกินไป เพื่อไม่ให้ตัวเองอึดอัดนั่นเองค่ะเด็กๆ 3นะคะเด็กๆ การเลือกสวมใส่รองเท้า ที่ไม่อึดอัดเท้า หรือรองเท้าแตะดังภาพตัวอย่างที่คุณครูอ้อมให้เด็กๆดูนะคะ เพื่อให้เท้าของเด็กๆไม่อับชื้นและไม่คับนั่นเองค่ะ และ 5 นะคะเด็กๆ บางคนอาจจะมีอุปกรณ์เสริมในการป้องกันแสงแดด อาจจะมีการสวมหมวกเพิ่ม ใส่แว่นตาเพิ่ม หรือกางร่มนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะพาเด็กๆ มาดูกิจกรรมในวันสงกรานต์ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ความเชื่อและกิจกรรมในวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึง 15 เมษายนนั้น เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และต้อนรับสิ่งดีๆ ก่อนที่จะออกไปเล่นสาดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ เราควรทำอะไรบ้าง และในแต่ละวันมีกิจกรรมที่แตกต่างกันอย่างไร เรามาติดตามกันเลยค่ะคำว่าสงกรานต์แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นหรือย้ายขึ้น โดยมีความหมายว่าการเข้าสู่ศักราชราศีใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่ และคนไทยสืบทอดกันมาแต่โบราณ คู่กับประเพณีตรุษจีน จึงได้มีการรวมกันเรียกว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ซึ่งแปลว่าการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความเชื่อในวันสงกรานต์ ในช่วงวันสงกรานต์คนสมัยก่อน มีสิ่งยึดถือปฏิบัติที่ต้องทำแตกต่างกันไปในแต่ละวัน เริ่มจากวันที่ 13 เมษายน หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าวันมหาสงกรานต์และถือเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ คนโบราณจึงถือวันที่ 13 เป็นฤกษ์ดีในการปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้าน เพื่อเป็นการปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้าน และเตรียมต้อนรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาในปีใหม่ วันที่ 14 เมษายน วันเนา และถือเป็นวันครอบครัว เป็นวันที่นิยมออกไปทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต รวมถึงการรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังงดมีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง เนื่องจากเชื่อกันว่า จะเป็นการนำสิ่งไม่ดีเข้าสู่ชีวิต ทำให้โชคไม่ดีตลอดทั้งปี วันที่ 15 เมษายน วันเถลิงศก ถือว่าเป็นวันเริ่มจุลศักราชใหม่ เป็นอีกวันที่นิยมเข้าวัด ทำบุญตักบาตร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีการก่อเจดีย์ทรายและเติมชีวิตให้ชุ่มฉ่ำด้วยการเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีไทย กิจกรรมวันสงกรานต์ ทำบุญตักบาตร จัดเตรียมอาหารไปตักบาตรถวายพระที่วัด หรือตามสถานที่ที่จัดงาน นับว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง และอุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เป็นประเพณีที่มีมาช้านาน เป็นการขอขมาและอวยพรรับพรผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทยนี้ โดยการนำเอาพวงมาลัยมามอบ และนำน้ำอบน้ำปรุงมาเจือด้วยน้ำธรรมดา รดบนฝ่ามือท่าน การดำหัว ส่วนใหญ่จะพบเห็นได้ทางภาคเหนือ ของที่ใช้ในการดำหัวหลักๆ ประกอบด้วย อาภรณ์ มะพร้าว กล้วย ส้มป่อย เทียน และดอกไม้ เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระ ผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกิน หรือได้เป็นการขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่เช่นกัน การสรงน้ำพระ เป็นการนำพระพุทธรูปที่บ้านมาทำความสะอาด และเตรียมรดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน ควรหาโอกาสไปสรงน้ำที่วัด หรือสถานที่ที่มีการจัดให้สรงน้ำพระ เพิ่มเติมด้วย การบังสุกุลอัฐิ นอกจากทำบุญตักบาตรแล้ว ส่วนใหญ่หลายบ้านจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการนิมนต์พระไปบังสุกุลเถ้ากระดูก ที่ที่เก็บเป็นลักษณะของเจดีย์ การขนทรายเข้าวัด ในทางภาคเหนือ นิยมขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้พบแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด แต่ก็มีบางพื้นที่ มีความเชื่อว่าการนำทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปเป็นบาป การเล่นน้ำสงกรานต์ ความเชื่อดั้งเดิม การใช้น้ำเป็นตัวแทน ใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่น ปัจจุบันมีการเล่นสาดน้ำ ปะแป้ง และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ชาวไทยและชาวต่างชาติได้ร่วมสนุก คลายความร้อนในช่วงเมษายนนี้ได้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น และปราศจากโรคภัยทั้งปวงด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เด็กๆคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ หนังสือธรรมชาติรอบตัวหน้าที่ 19 เดี๋ยวเราไปฟังคำสั่งกันค่ะ วาดภาพระบายสี ออกแบบสิ่งที่ใช้ป้องกันแสงแดด วันนี้คุณครูอ้อมก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างการออกแบบสิ่งที่ใช้ป้องกันแสงแดดของคุณครูอ้อมค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปลงมือทำได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2 หนังสือธรรมชาติรอบตัวหน้าที่ 20 ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโจทย์กันนะคะ เล่าเรื่องวันสงกรานต์และระบายสีภาพ เด็กๆสังเกตภาพด้านบนนะคะ นี่คือภาพการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วต่อมาเด็กๆดูภาพด้านล่างนะคะ ภาพที่ 1 นั่นก็คือภาพการเล่นน้ำสงกรานต์ ต่อมาเป็นภาพที่ 2 นะคะ นั่นก็คือภาพการปล่อยปลาในแม่น้ำนั่นเองค่ะ เป็นการทำบุญอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ หลังจากเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาพวันสงกรานต์ไปแล้ว ทีนี้เด็กๆก็ลงมือระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ